สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube AnyMimie หรือใน Facebook Page Mimi Hobby Craft นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 ของเสื้อผูกโบแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาถักคอเสื้อกันค่ะ คลิปที่ 1 ถึงคลิปที่ 3 เดี๋ยวมีแนบลิงก์ไว้ให้ในช่อง description นะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราไปถักคอเสื้อกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาถักช่วงลายด้านบนกันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ จนถึงตรงนี้นะคะ ช่วงลายด้านบนนะคะ มีถักมาทั้งหมดที่ 8 แถวนะคะ เราจะถักเหมือนแถวด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าแถวด้านล่างเราถักมาทั้งหมดที่ 9 แถวเนาะ ช่วงลายด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะถักแถวที่ 1 จนถึงแถวที่ 8 ตรงนี้นะคะ แพทเทิร์นเดียวกันเลย แต่ว่าจะมีการตัดขอบแพทเทิร์นออกนิดหน่อย วิธีการถักนะคะ ให้เพื่อนๆนับจำนวนช่วงลายของแถวสุดท้ายที่เราถักพอ2คอมาก่อนนะคะ เสื้อผืนนี้นะคะ แถวสุดท้ายที่มีถักพอ2คอมานะคะ มีจำนวนหลักทั้งหมดที่ 66 หลักนะคะ แล้วก็ช่วงลายตรงนี้นะคะ 1 ช่วงลายเท่ากับ 14 หลัก วิธีการคำนวณนะคะ เราจะเอาจำนวนช่วงลายที่เรามีทั้งหมดในแถวสุดท้ายตรงนี้ที่เป็นแถวพอ2คอนะคะ หารด้วย 14 ของมีนะคะ มีทั้งหมดที่ 66 หลัก หารด้วย 14 นะคะ เท่ากับ 4.71 เราจะใช้วิธีปัดเศษขึ้นหรือปัดเศษลงก็ได้นะคะ ของมี่เป็น 4.7 เนาะ ใกล้เคียงกับ 5 มากกว่า มี่ก็เลยปัดขึ้นให้เป็น 5 ช่วงลายนะคะ เราก็จะมาดูว่าถ้า 5 ช่วงลายคูณด้วย 14 14 ตรงนี้ก็คือ 1 ช่วงลายเท่ากับ 14 หลักเนาะ เราจะถักที่ 5 ช่วงลายคูณด้วย 14 ก็จะได้เท่ากับ 70 หลักนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอามาบวก 3 3 ตรงนี้เราจะบวกเหมือนกันทุกคนนะคะ ที่ต้องบวก 3 นะคะ เพราะว่าช่วงลายที่เราจะเริ่มถักชิ้นงานด้านบนนะคะ เราจะเริ่มจาก 3F ตรงนี้นะคะ 3F โซ่ 3 มาหา 5X แล้วก็โซ่ 3 นะคะ ตรงนี้คือ 14 หลักหรือว่า 1 ช่วงลาย แต่พอเราจบปลายแถวนะคะ เราจะต้องมี 3F ตรงนี้นะคะ เพื่อปิดปลายแถวให้เราด้วยนะคะ เราก็เลยจะต้องเอาจำนวนหลักที่เราจะถักแล้วก็บวกด้วย 3 ก็คือ 3 หลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขึ้นต้นด้วย 3F นะคะ แล้วก็ลงท้ายปิดท้ายด้วย 3F นะคะ พอคำนวณแล้วนะคะ มี่จะถักที่ 5 ช่วงลายคูณด้วย 14 เท่ากับ 70 นะคะ บวกด้วย 3 ก็คือ 73 มี่จะต้องใช้จำนวนหลักทั้งหมดที่ 73 นะคะ แต่ว่ามี่ถักมามี่จบแถวสุดท้ายของพอ2คอตรงนี้ที่ 66 หลักนะคะ 73 ลบ 66 จำนวนหลักของมี่จะขาดไปที่ 7 หลักนะคะ จำนวนหลักที่ขาดไปหรือเพื่อนๆคำนวณแล้วมีหลักเกินนะคะ เราจะใช้วิธีการเกลี่ยนะคะ เกลี่ยหลักให้ได้พอดีเนาะ อย่างเช่นหลักเริ่มต้นแล้วก็หลักสุดท้ายของมี่นะคะ เพราะว่าจำนวนหลักของมี่ขาดเนาะ จากปกติที่เราจะถัก 3F หรือ F 3 หลักนะคะ มี่จะเอา 3F ลงหลักแรกหลักเดียวเลยนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ พอถักแบบนี้มี่ก็จะได้จำนวนหลักเพิ่มขึ้นมาอีก 4 หลักนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้จากที่ข้าม 3 ปกติแล้วเราข้าม 3 หลักนะคะ มี่ก็จะข้าม 2 หลัก พอปลายแถวตรงนี้มี่ก็จะข้าม 2 นะคะ เราจะใช้วิธีการเกลี่ยจำนวนหลักนะคะ เพื่อให้ได้ช่วงลายที่พอดีกับของเรานะคะ พอเราคำนวณจำนวนช่วงลายที่เราจะใช้ในการถักแถวด้านบนตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มถักกันเลยนะคะ เราจะคล้องห่วงเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มถักตั้งแต่ 3F นะคะ ข้าม 3 หลักถักโซ่ 3 นะคะ เสร็จแล้วก็ถัก 5x ข้าม 3 หลักถักโซ่ 3 นะคะ แล้วเราก็จะวนกลับมาแบบนี้นะคะ จนได้ช่วงลายที่เราต้องการ พอถึง 3 หลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักปิดด้วย 3F นะคะ 3F หลักแรกนะคะ มี่จะถักลงหลักที่ 1 ทั้งหมดเลยนะคะ มี่จะถักลงหลักนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าจำนวนหลักของมี่ไม่พอเนาะ ถ้าของเพื่อนๆจำนวนหลักพอ หรือว่าพอดี หรือว่าจำนวนหลักเกินนะคะ ให้เพื่อนๆถักกระจายลงไปทั้ง 3 หลักได้เลยนะคะ หลักที่เราถักรวบตรงนี้นะคะ เราจะนับเป็น 1 หลักเนาะ แทงเข็มลงไปเหมือนเดิม เกี่ยวห่วงขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเกี่ยวลอดมาแบบนี้ โซ่ 3 ชิ้นงานด้านบนเราจะถักเหมือนด้านล่างนะคะ เราจะถักเหมือนตรงนี้เนาะ เราจะพันหัวเข็มแค่1ครั้งนะคะ เราจะถักพอ1คอนะคะ นี่จะถักลงไป 3 หลักเลย เสร็จแล้วโซ่3ตามแพทเทิร์นคือข้าม3หลักนะคะ แต่จำนวนหลักของมี่มีไม่พอเนาะ มี่จะเกลี่ยโดยการข้าม2หลักก่อนนะคะ 1 2 เสร็จแล้วถัก 5x ค่ะ โซ่3ข้าม3หลัก 1 2 3 นะคะ ถัก 3F ตรงนี้ถักปกติแล้วนะคะ มีจะเกลี่ยเฉพาะหัวแถวกับท้ายแถวนะคะ โซ่3ข้าม3หลัก 1 2 3 นะคะ ถัก 5x นี่นะคะ โซ่3ข้าม3หลัก 1 2 3 ถัก 3F โซ่3ข้าม3หลัก 1 2 3 ถัก 5x แถวที่1เราก็จะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ โซ่3ข้าม3หลักถัก 5x โซ่3ข้าม3หลักถัก 3F นะคะ ถักไปจนจบแถวที่1เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักจบแถวที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่2 แถวที่2เราถักโซ่4ค่ะ พลิกกลับนะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก 3F นะคะ ลงช่องแรกตรงนี้เลยโซ่3กั้น เราจะถัก 3x นะคะ แถวที่1นะคะ เราถัก 5x มาเนาะ แถวที่2เราจะถัก 3x นะคะ ถัก x ลงหลักที่2 3 4 เหมือนเดิม เหมือนที่เราถักช่วงลายด้านล่างของตัวเสื้อเลยนะคะ โซ่3ถัก 3F โซ่1ข้ามมาถักในช่องถัดไปตรงนี้นะคะ ถัก 3F เป็นแบบนี้นะคะ โซ่3ถัก 3x โซ่3ถัก 3F โซ่1 3F 3F แล้วนะคะ โซ่1ข้ามมาถัก 3F ในช่องถัดไปโซ่3กั้น ถัก 3x โซ่3 3F โซ่1 3F เราจะถักซ้ำแบบนี้นะคะ ให้จบแถวที่2ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวตรงนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เราถัก 3x โซ่3 แล้วก็ 3F นะคะ เราจะถักโซ่1 แล้วก็ถัก F นะคะ ลงหลักสุดท้ายของแถว หลักสุดท้ายของแถวก็คือหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้ในแถวที่1นะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาถัก F ได้เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ จบแถวที่2แล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่3นะคะ แถวที่3โซ่6เป็นหลักแรกค่ะ พลิกกลับ เราจะถัก 3F นะคะ ลงช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ โซ่3 ถัก 1F นะคะ ลงกลางหลักตรงนี้ กลางหลัก x นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ โซ่3กั้น ถัก 3F นะคะ ลงในช่องถัดไป โซ่3กั้น ถัก 1F นะคะ ลงในช่องที่เป็นโซ่1 โซ่3 ถัก 3F โซ่3 ถัก 1F โซ่3 ถัก 3F โซ่3 ถัก 1F ลงกลางช่องโซ่ที่1 โซ่3 แล้วก็ 3F แถวที่3ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักต่อไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนปลายแถวตรงนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวที่3แล้วนะคะ หลังจากที่เราถัก 3F เรียบร้อยแล้วนะคะ ถักโซ่3ค่ะ ถัก F นะคะ ลงบนหลักโซ่หลักที่3 เราขึ้นไว้ในแถวที่2ที่4โซ่เนาะ เราจะแทงลงบนหลักที่3ค่ะ หรือโซ่ที่3นะคะ ถัก F จบแถวที่3แล้ว ต่อไปเราขึ้นแถวที่4นะคะ แถวที่4โซ่1พลิกกลับ เราจะถัก X นะคะ ลงในหลักตรงนี้เลยนะคะ หลักที่1เนาะ แทงลงไป1หลักนะคะ แล้วก็ถัก X ลงในช่องโซ่ตรงนี้อีก1หลักนะคะ เราจะมีหลัก X ตอนต้นแถวที่2หลักนะคะ เสร็จแล้วโซ่3เสร็จแล้วถัก 3F นะคะ ลงในช่องโซ่ โซ่1นะคะ ข้ามมาถัก 3F ลงในช่องถัดไป โซ่3ถัก 3x นะคะ 1 2 3 โซ่3กั้น ข้ามมาถัก 3F โซ่1เสร็จแล้วถัก 3F ลงในช่องถัดไป โซ่3กั้น ถัก 3x นะคะ โซ่3กั้น ถัก 3F โซ่1แล้วก็ 3F ค่ะ ถักต่อไปจนจบแถวที่ 4 เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนช่องสุดท้ายตรงนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวแล้วนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่3เนาะ เราจะถัก x นะคะ ลงในช่อง1ครั้ง เสร็จแล้วเราจะถัก x นะคะ ลงบนหลักโซ่หลักที่3 1 2 3 นะคะ จบแถวที่ 4 แล้วค่ะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 5 นะคะ โซ่1เสร็จแล้วเราพลิกกลับค่ะ เราจะถัก 3x นะคะ x หลักที่ 1 x หลักที่ 2 แล้วก็หลักที่ 3 เราจะถักลงในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่3ค่ะ เราจะถัก 3F นะคะ ลงในช่องตรงนี้เลยที่เป็นโซ่1 แบบนี้นะคะ โซ่3จาก 3x นะคะ แถวนี้เราจะถักที่ 5x ค่ะ เสร็จแล้วโซ่3ถัก 3f นะคะ ลงในช่องโซ่1โซ่3กั้นเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ ถัก 5x ค่ะ โซ่3กั้น ถัก 3f แถวที่ 5 เราก็จะถักกันแบบนี้นะคะ ถักต่อไปให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนปลายแถวที่ 5 ตรงนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวแล้วนะคะ หลังจากที่ถักโซ่3เนาะ เราจะถัก 3x นะคะ ลงในช่อง 1 ครั้ง แล้วก็ตรงนี้อีก 2 หลักนะคะ จบแถวที่ 5 นะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 6 โซ่ 1 พลิกกลับค่ะ เราจะถัก x 2 หลักนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วโซ่ 3 ค่ะ ถัก 3f ลงในช่องตรงนี้เลย เสร็จแล้วถักโซ่ 1 ข้ามมาถัก 3f นะคะ ในช่องถัดไป โซ่ 3 ถัก 3x นะคะ จากแถวที่ 5 ตรงนี้นะคะ เรามี 5x เนาะ แถวที่ 6 เราจะถัก 3x ค่ะ เสร็จแล้วโซ่3เหมือนเดิม ถัก 3F โซ่1ข้ามมาถัก 3F นะคะ ในช่องถัดไป เสร็จแล้วโซ่3ถัก 3x นะคะ เสร็จแล้วโซ่3แล้วก็ 3F โซ่1แล้วก็ 3F ค่ะ แถวที่ 6 เราก็จะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ ของแถวที่ 6 ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวที่ 6 แล้วนะคะ เราถัก 3F โซ่1 3F นะคะ แล้วก็โซ่3เนาะ เสร็จแล้วเราจะถัก 2x นะคะ ลง 2 หลักสุดท้ายค่ะ จบแถวที่ 6 แล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 7 โซ่ 6 เป็นหลักแรกค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับ ถัก 3F นะคะ ลงช่องแรกเลยค่ะ โซ่3 1F นะคะ ลงช่องโซ่ที่เป็นโซ่1 โซ่3เหมือนเดิม ถัก 3F ลงช่องถัดไป โซ่3เสร็จแล้วถัก 1F นะคะ ลงกลางหลักที่เป็น 3x เนาะโซ่3เหมือนเดิม ถัก 3F ลงในช่อง เสร็จแล้วโซ่3ถัก 1F โซ่3ถัก 3F โซ่3 1F โซ่3แล้วก็ 3F ค่ะ แถวที่ 7 เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ถักต่อไปให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันท้ายแถวตรงนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงปลายแถวนะคะ โซ่3เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงบนหลัก x หลักที่ 1 ตรงนี้เลยนะคะ จบแถวที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่ 8 โซ่ 4 เป็นหลักแรก
เสร็จแล้วเราพลิกกลับค่ะ
ถัก 3F นะคะ ลงในช่องแรกตรงนี้เลยโซ่3ถัก 3x นะคะ ลงในช่อง 1 ครั้ง แล้วก็กลางหลักนะคะ แล้วก็ช่องถัดไป เสร็จแล้วโซ่3ถัก 3F โซ่1 3F ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่3ถัก 3x โซ่3ถัก 3F โซ่1แล้วก็ 3F ถักต่อไปให้จบแถวที่ 8 เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายแถวเหมือนเดิมค่ะ พอเราถักมาถึงท้ายแถวที่ 8 นะคะ เราจะถัก 3F นะคะ ลงในช่องสุดท้าย แบบนี้นะคะ โซ่ 1 เสร็จแล้วเราจะถัก 1F นะคะ ลงบนช่องโซ่นะคะ หลักที่ 3 1 2 3 ตอนนี้จบแถวที่ 8 แล้วนะคะ
ตัดปลายไหมฝั่งนี้แล้วก็ถักให้เหมือนกันทั้ง2ด้านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในคลิปที่ 5 เราไปถักเก็บขอบคอขอบแขนแล้วก็ขอบปลายเสื้อนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะถักเป็นเสื้อแขนกุดกันนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปต่อกันในคลิปที่ 5 ค่ะ